เอาใบน้อย
ตัดแบบปลายใบไว้น้อยๆ
ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีช่วงเช้าๆหน่อยนะครับผมครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาตัดตะโกหารูปทรงนะครับผม ต้นตะโกต้นนี้ก็เป็นต้นตะโกนานะครับผมใหญ่มากนะครับผมที่มีกิ่งออกเยอะๆนะครับโดยปกติเขาก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะครับผมรูปทรงก็ไม่ใช่ลักษณะอย่างนี้นะครับผม ครับพอดีกิ่งก้านเขาไม่เข้ากันก็ล้มให้เขาดูซอฟไปด้วยกันนะครับขอเชิญท่านนายกเลยนะครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เรามาดูไม้ใหญ่ๆเนี่ย ก็เป็นตะโกเป็นไม้ยืนนะครับแต่ว่าไม้ยืนจะทำทรงยาก เนื่องจากว่าความใหญ่เขาอะนะครับอันนี้ล้มนอนลงก็จะช่วยลด ความสูงลงได้เยอะนะครับแต่ต้นนี้เนี่ย กิ่งค่อนข้างลำค่อนข้างยาวนะครับ ประมาณสัก50 เซนนะช่วงข้อต่อเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับคือถ้าเอาได้แต่ในกล้องถ้าจะดูต้นเล็กเนี่ยต้นจริงมันใหญ่มากนะครับงั้นสัดส่วนเนี่ยมันจะไม่ได้ถ้าเกิดเราทดหายอดให้เขาเนี่ยนะครับมันจะหนีลำเยอะนะแล้วก็เวลาสร้างมาเนี่ย ก็จะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ต้องต่ออยู่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะตัดสั้นลงมานะเพื่อให้ไม้มันกระชับขึ้นนะครับให้มันเป็นบอนไซยักษ์นะถ้าเป็นตรงเนี่ยมันจะกลายเป็นไม้จัดสวนนะครับมันจะเป็นไม้จัดสวน ก็เราจะตัด
อืม
จากข้างบนลงข้างล่างนะครับตัดจากข้างบนลงข้างล่าง ไม่ก็ต้องตัดแต่เข้ามาลงข้างล่างนะครับเพราะมันจะต้องเปิดช่อง นะมันจะจำเป็นต้องเปิดช่องนะครับพอเราตัดออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยควรจะสูงต่ำและกิ่งไหนเอาไว้หรือไม่เอาไว้นะครับอันดับแรกเราต้องตัดตรงนี้ก่อนนะตัดตรงนี้ก่อน พอดีเปลือกแตกนะเปลือกแตกหมดเลย ก็เราจะวัดระยะ ตรงนี้พอดีนะครับเพราะยังไงไม้ตัวนี้ต้องเลี้ยงยอดใหม่อยู่แล้วนะครับเลี้ยงกิ่งใหม่ นะ
ร้านกระถางช่างเกียรติสวัสดีค่ะท่านนายกอลอดและทีม งานสาวสาวสวยทุกท่านค่ะ ครับสวัสดีเช่นกันนะครับร้านกระถางช่างเกียรตินะครับผมครับ
<laughs>
เติมน้ำมันนิดนึง
ครับก็สวัสดี FC 200 ท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นต้นตะโกนานะครับผมต้นนี้ก็ไซส์ใหญ่มากนะครับผม
เราจะทำเป็นต้นบอนไซยักษ์นะครับ บอนไซมันมีกฎเกณฑ์ว่าการทดข้อระยะมันต้องได้นะฮะตามขนาดของลำนะครับ ก็เชือกผูกไว้ไหมหรือว่าช้อนเอาไว้ได้ไหม ถ้าทำบอนไซต้องทดระยะให้ได้ลำเล็กลำใหญ่ ลำใหญ่ก็ต้องทดระยะให้ได้นะครับไม่อย่างนั้นทำจบมาจะเป็นไม้ตัดสวนนะฮะ
นี่เอา
เดี๋ยวงา
ง่าเขาให้มันหน่อยก็หัน เพราะว่ามันตรงปุ๊บ
ช้อนกิ่งไว้ เอากิ่ง
บ่ได้เอาสายพันธุ์
<laughs> ดีเช่นกันนะครับ
สวัสดีครับพี่อมรครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เราต้องตัดปลายให้แหลมเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นการช่วยการต่อยอดให้เร็วขึ้นนะฮะต่อปลายนะครับ ถ้าเราตัดหัวทู่ๆเหลี่ยมๆเนี่ยบางทีมันแตกด้านบนเนี่ยนะครับงั้นต้องพยายามตัดเฉียงเพื่อบังคับ
ให้ทอดให้มันเป็นกระเป๋าโซ่
ให้เขาแตกในจุดที่เราต้องการนะการต่อปลายก็จะง่ายขึ้นนะครับ มันมีอะไรไปบีบมันไม่โซ่
ไม่มีครับโซ่มันหมดสภาพเอง
ค้อนหินเลยนะ
โซ่หมดสภาพเอง
อะไร ก็เดี๋ยวจะให้ติดกิ่งแล้วดัดตัวนะครับ เอาตะปูมาตีเอาถ้ามันไม่อยู่นะ
บาเลย บาไม่บาบาไม่ผมที่บากัน
เดี๋ยวยงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาตัดแล้วตัดหัวแผลนะ เอานู่นเอาที่นี่นะ แล้วไม้อย่างนี้เราจะไม่ติดกิ่งเยอะนะครับจะไม่ติดกิ่งเยอะนะ แล้วก็ไม้ลักษณะนี้เวลาท่านดัดไปทางเดียวกันหมดนะ เอ็นไปตามลำแม่เขานะครับลำใหญ่นะ ให้เอ็นไปตามนั้น
คุณชนสิริสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานบางกอกบอนไซทุกท่านครับ พี่ตองสวัสดีครับเฮียและทีมงาน ครับสวัสดีเช่นกันนะครับสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ตองนะครับผม เป็นยังไงครับทางโน้นเมื่อวาน ฝนตกหนัก อยู่ไร่อริยะไม่ตกเลยนะครับผม ร้อน จ้าเลย แดดฮ้อน พี่ตองสร้างเป็นป่ารากเดียว ยืน
ต้นหย่อน ต้นแค่
ยื่นเหนียง
ไม่ได้
ยืนสันกระถางบ่ ยื่นล้นกระถางโอ้ สวยเลยว่าสันพี่ตองบอกอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยนะครับ ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง
รอสักครู่นะครับพอดีเรื่อย ติดปัญหานิดหน่อยนะมันตึงแล้วมันหย่อนไป
โซ่ตัวนั้นมันเรา
โซ่
เลื่อยดินไว้แล้วมัน
ไปซื้อโซ่มาใหม่นะ ซื้อโซ่เก่าตะไบใหม่
ก็รอสักครู่นะครับผมกำลัง เลื่อยเปลี่ยนใบเลื่อยนะครับผมใบเลื่อยหมดคม พอดีผาดูโดนดินนะครับผม ครับ
ในกรณีที่อย่างนี้ครับมันโล่งมาขนาดนี้เนี่ย เวลามันเลี้ยงโตอย่างเราสามารถดึงให้มันเกือบชนได้นะครับมันจะช่วย ลดทอนความยาวของลำได้แล้วก็ ท่านสามารถทำกิ่งลีลานะฮะดึงลงล่างขึ้นบนได้หมดนะครับ
ก็อย่าปิด เยอะมาล่อตัวนี้
ป่าลู่ลมล้นกระถางมาเห็นพี่ต้องบอกโอ้ ป่าลู่ลม ลมแรง มันพัดไปทางเดียวกันหมดเลย
และนี่อาจจะได้ความมาเลี้ยงโตแล้วมันจะสวยงามนะครับ ทานี่ทาแผลนี่ เอาลงมาเป่า
แดดก็จะส่องหน่อยนะครับผม ก็จะไม่ชัดเจนเท่าไหร่
เอากิ่งนี่ทา
พอดีแดดมันสาดเข้านะครับผมก็จะ ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ
เลื่อยเป็นยังไง ถ้ามันจะไม่อยู่กับเราแล้วเรื่อยนี่ ก็เวลาเราดูในรูปจอนี่จะดูไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวผมจะหากิ่งทาบให้ดู คือเวลาต่อไม้เนี่ยนะครับอย่าง กรณีอย่างนี้ถ้าเกิดไม้มันหรือว่าระนาบมันเท่ากันเวลาเราตั้งกิ่งต้องยกขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยคือดัดขึ้นแล้วก็ค่อยหมุนไปข้างหน้านะครับแล้วก็มันอนาคตเนี่ยมันก็จะยาวๆใหญ่ๆเนี่ยนะ เราต่อมาแล้วนะครับ เราต่อเนี่ย ที่ผมบอกว่าเราต้องทำให้เราให้แหลมเนี่ยเพื่อเวลาไม้มันแตกมันจะอมแผลเนี่ยนะครับแล้วมันจะทำให้มันเร็วๆนะ ถ้าไปตัดหัวเขียงเนี่ยโอ้นี่เรียกกันทั่วเลยนะครับแล้วก็มันก็จะไม่เข้ากันนะ เนี่ยเราต้องแต่งคือเป็นการแต่งแผลช่วยเขานะครับแล้วก็เขียวเก็บปลายหลังหน่อยให้มันดูเรียวขึ้นนะไม้ก็จะจบเร็ว นะครับก็เป็นวิธีการนะแล้วตะโกเนี่ย ข้อดีตะโกนี่เป็นแก่นกาแล้วนะครับอันนี้ดำปีเลย นะ ข้อดีตะโกเวลาตัดแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นธรรมชาติเขาจะดำๆนะมันจะไม่เหมือนไม้พันธุ์อื่นนะครับ ก็สวยแบบ เสร็จ
ติดจริงเนาะ
อะไรช้าเดี๋ยวตัดที่หลังเอา จะไปแต่งที่หลังเอา
ดีนะเบรกดีเลย
เบรกอะไรเต็มจอ
เจ็บใจด้วยวะ
เวลาหาค้อนตะปูมาเวลาเนี่ยตอกไม่ได้พันมาก
ลงไปข้างถูกตา
ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมครับเป็นต้นตะโกที่กิ่งก้านเยอะๆนะครับผม ตัดทดลงมาก็ให้กระชับให้มีช่องไฟนะครับผม
ครับบอนไซมันมีหลักการใหญ่ๆเวลาเรา ตัดไม้นะครับเราเรียกว่าการตัดไม้ให้มันเหมาะสมกับ โครงสร้างเขาอะนะครับ ไม้จะกิ่งใหญ่ยักษ์ขนาดไหนเนี่ยแต่ถ้าเขาไม่เข้ารูปทรงก็ต้องทดลงมานะครับ ถ้าเราเอายาวๆมันทำได้แต่มันเหมือนไม้จัดสวนนะเนื่องจากการทดข้อมันไม่ได้นะครับ แล้วเราก็พยายามคือสร้างทรงเนี่ยมันจบเร็ว นะครับสร้างทรงนี่จะจบเร็วนะเพราะว่าเราจะเอาความเป็นธรรมชาติเข้ามาใช้นะครับ มันเหมือนกับไม้ลูกลมนะเอาแค่คิดง่ายๆประมาณไม้ลูกลมทรงนี้นะครับ พอเราเอลงมาหน่อยนะมันก็จะเข้ารูปกันปกติเป็นไม้ตั้งขึ้นนะครับไม้ตั้งขึ้นสูงมากนะ สำหรับตอนที่ยังไม่ตัดแต่ท่านอาจจะมาไม่ทันนะต้องเปิดย้อนหลังดูนิดหนึ่งนะครับไม้มันจะสูงแล้วก็ใหญ่ นะก็ไว้นะครับก็คือตัด แค่นี้นะครับ ก็คือไล่ลงมาอีกอันหนึ่งก็คือทำขึ้นไม้สองกลุ่มอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ อีกอันหนึ่งก็ตัดแบบมันสมุบลงมาก็ตัดนี่นะครับตัดแล้วก็ดึงนี่ยาว มันก็จะไหลเป็นทางเดียวกันนะแต่นี่มันเหินขึ้นเนี่ย ในเมื่อมันให้มาแล้วก็ลองทำดูก่อนนะครับถ้าไม่ดีงามเราก็ตัดที่หลังได้นะ แต่ก็เสียดายเขาอะนะครับแล้วก็เขาโครงเขาที่ยื่นออกมันก็สวยงามนะก็จะเก็บเอาไว้นะครับ
คุณสุพจน์ สวัสดีครับท่านนายก และทีมงานบางกอกบอนไซครับครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ คุณสุพจน์พันไม้หายากนะครับผมครับ
แล้วก็ไม้อย่างนี้ใช้ไม่กี่กิ่งก็จบได้นะครับเราจะใช้แค่ไม่กี่กิ่งนะแต่ว่าพอลำเขาใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเอาลีลาใส่เข้าไปนะฮะเอาลีลาไม้เนี่ยใส่เข้าไป นะครับการดัดกิ่งการอะไรเนี่ยมันก็จะช่วยการทำฟอร์มได้เยอะนะครับ มันเหินมากไหม ตาย
ไป เท่ากับตัวหน้านี่แหละ
ฮะ
เท่ากับตัวหน้า
ตัวหน้า
ความสูงระยะครับ มันก็ได้สเต็ปอยู่
กระโดดนิดนึงได้ไหมกระโดดขึ้นนิดนึง
ครับ ไม่มันได้สเต็ปเป็นเยอะนี่
ได้ไหม
ฟืบขึ้นได้ครับมัน soft อยู่
โอเคคือตอนนี้เนี่ยที่มันเป็นปัญหาคือช่วงนี้นะครับช่วงนี้ มันยังห่างอยู่นะในอนาคตเนี่ยพอเราเลี้ยงกิ่งให้มันยาวขึ้นเนี่ยนะครับ ยาวขึ้นเนี่ย น้ำหนักมันจะพอดีนะตอนนี้ที่เราดูเนี่ยคือมันขาดช่วงเขาเรียกว่าไม้ระยะมันไม่ได้นะครับ แต่อนาคตเนี่ยเราจะทำให้เขายาวขึ้นนะอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ต้องเอาพุ่มชนนะ ให้มันมีช่องว่างเอาไว้ นะพอไม้ตะโกเนี่ยเนื่องจากเป็นกิ่งก้านดำใบเขียวเข้มเนี่ยเวลาท่านดึงยาวๆมาแล้วนะท่านต้องยกกิ่งขึ้นนะครับทำรายละเอียด นะทำรายละเอียดเข้านะครับคือยกกิ่งขึ้นแล้วก็หักกิ่งลงนะไม้มาเวลามันมีระยะความยาวเราเนี่ยเวลาเราสร้างฟอร์มไม้แล้วเรียกว่าลีลาของกิ่งเนี่ยมันมีพื้นที่ให้เราจัดได้นะครับ ก็เดี๋ยวท่านติดตามไปเรื่อยๆนะตอนนี้อาจจะจินตนาการได้ไม่มากนะครับสำหรับแต่ถ้าได้ดูต้นจริงเมื่อไหร่จะเข้าใจนะครับ จะเข้าใจนะวิธีการที่เราติดไม้ก้านยาวๆเนี่ย แต่ก็จะเห็นกันได้ยาวมากนะครับ แต่พอเราดึงกิ่งยาวมาแล้วเนี่ย นะเราจะอาศัยการดึงยาวแล้วก็เลี้ยงกิ่งให้ใหญ่พอสมควรนะแล้วก็ดัดซ้ายดัดขวายกขึ้นกดลงนะมันก็จะได้เป็นจุดที่ดึงดูดสายตาคนนะครับ
คุณหนุ่มล่าฝันสุดยอดเลยครับต้นนี้ว่าสันครับผม
ก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับจากไม้ที่ใหญ่ๆแกะกะนะฮะยกยากนะครับกลายเป็นไม้ที่เตี้ยลง นะส่วนที่ท่านตะแคงเนี่ยเราก็จะปั้นกระถางตามรูปทรงนี้นะครับอาจจะต้องเป็นกระถางใบใหญ่นิดนึง แล้วก็ปั้นให้มีขาหนุนหน่อยนะครับ มีขาหนุนนะแบบต้นสูงของผู้หญิงประมาณนั้นนะฮะ มันก็จะช่วยกระถางสวยงามขึ้นนะครับ
ครับก็ใช้เวลาอันพอสมควรแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ต้องขออนุญาตลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณ